เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนเดินด้วยนะครับนะแล้วก็เจอนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไกลๆให้ดูนะมันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินนะมันใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะซูมมาอ่าโอเคเดี๋ยวจะซูมมา โอ้ย Enderman ฉันลายตาแก นะนะนะโอ้โหใหญ่มาก แล้วก็แหลกมากนะครับตรงนี้ ช่วงนี้ก็แหลกเกินไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่หรอก นะ ครับนะแล้วก็เราก็จะไป ตะลุยกันนะครับลืมเตรียม totem Undying มาเลยเนาะ เดี๋ยวตัดฉากตอนตอนที่เราเตรียมแล้วเนาะโอเคไหม โอเคเนาะ ตัดฉากตอนที่ตอนนั้นเราตัดฉากไปแล้วเนาะเราก็ได้มาก็มี totem Undying แล้วก็ cobblestone นะ น้องตูนนั่นเองครับเราเคลียร์พื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตรงนี้เราก็เคลียร์ไปแล้วนะครับตรงนี้เคลียร์แล้ว นะครับเคลียร์ข้างในก็แล้วด้วยนะ เพื่อที่จะทำให้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้น ครับนะ ไม่บั๊กใช่ไหมน่าจะไม่บั๊กนะเราดูแล้ว และเราก็ได้ยินเสียงนั่นแหละครับผมก็จะเพิ่มความยากนิด this this เดียวนะโอเคนะ โอเค ปีนเออ กระโดดเออจ้าไม่เก่งปากวนนะทุกคน โอ้โอ้ได้ยินเสียง และฉันและขนลุกเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน ซึ่งเราก็จะไปทางไหนวะ ยังไม่อยากไปยังไปทางอื่นจะไปทางอื่นเว้ย โทเทม Undying เตรียมพร้อม เราต้องการเธอ โอเคนะเตรียมพร้อม แล้วก็เรียกหอ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะคน เอ้ยวันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ยโอ้ผม โอ้โห ผมตกลงมานะโอ้โหไม่กอดนะ ไปได้ไงเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์สู้นะ โอ้ จังหวะนี้ ไม่รอดก็คือไม่รอดครับตอนนี้โอ้ ฉันเกลียดแกมากเลยนะ มาวับต่อหน้าเราเลยฉันไม่อยากมองหน้าแกหรอกแกหน้าดำ แหล่เกินไป นะเออนะ ฉันเกลียดแกมากเลยนะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ Shoger นะ Shoger ไอ Shoger ฉันเกลียดแกมากนะ โอเค ขึ้นมาขึ้นไป ขึ้นมาแล้วก็กินขนมปังหน่อยสิ เราต้องไปวันนี้วันนี้ต้องไปให้ได้ จะเอาไอ ปีก ปีกของค่อย ว่าผมไปทางนี้ดีกว่าเออ เดี๋ยวเราจะทุบนะ เราจะโกงนะครับโกง โกงนี้โกงจังหวะนี้เราจะโกงครับ ทุบทุบตรงนี้ก็ทุบตรงนี้นะแล้วก็เออก็เหมือนกับการเราเอาของไปฝากอะไรนะ ได้ไปแล้วกันนะ เราจะวับไปยังไงวะเนี่ยเราจะเอาไฟนี้ไปหลอดไฟนีออน แล้วตัวที่มันไดอิงโอ้โห นะ ทำไงอะ ตัวที่มันไดอิงของเรา เอาเรามาอยู่ตรงนี้ เว้ย แล้วก็ แต่ทีอันนี้เราเคลียร์แล้วนะ นะแต่ว่ายังไม่ได้เอาอันนี้นะ เราก็ยังไม่ได้เอานะ นะมี totem Undying สองอันนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินไปแล้วเกินไป นะเราสำรวจแล้ว เราจะไปฆ่าไอ้ Shulker กันนะ คนอื่นเราเตรียมตัวให้พร้อม แล้วเราก็รีบไปกันเลยนะ เราจะลงแบบสง่างาม อะไรไม่เป็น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 ไรโอ้โหโอ้โห เราจะฆ่าแกเออเออเราจะไปประกันทำไม อ้าว ในที่สุดก็ได้นะครับ อ่ะลงลงสักที อ้าวได้แล้วนะ มีของอะไรอ่ะไม่มีของอะไรเนาะ อ่านมาไม่รู้เอามาทำไมก็ไม่รู้ลืมเอาออกนะโอ้นะมีแต่ของดีทั้งนั้นเอาเก็บเก็บเก็บ เราจะลงมาแบบสง่างามนะสง่างาม อ่าออกจ้าแล้วก็ นี่นะเราจะออกยังไงวะ โอเคโอเคโอเค ตรงนี้โอเค อย่างนี้แล้วก็ออกไปเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน เราเนี่ยยังไม่ไปเอาหัวมังกรนะ เราต้องไปไปไปเอาหมอมังหัวมังกร หัวมังกร แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ cobblestone นะครับ ถ้าถ้ามีแบบ phantom นะ ผมหัวร้อนเลย นะ แค่ตอนนี้ไม่มี phantom แล้วนะ เดี๋ยว เสียวอ่ะ ตกไปตายนะอ่ะมันอยู่ข้างล่าง อ้าวนะ วันนี้มันก็ยังไงก็ต้องได้อะ แค่ระวังตกลงไปก็พอ นะ เอายังไงครับ อันนี้อยู่นี่โอเค โอเค สู้เพื่อหัวมังกรนะ เราจะลงยังไงวะเนี่ย อืม จากจากการดูแล้วนะน่าจะจะไม่รอด โอเคประมาณนี้ แล้วก็ นะประมาณนี้ครับก็ลง ประมาณนี้ครับอืมคือแบบเสียวนะ เราจะมาดูกันว่าจะทำภารกิจนี้ได้ไหมสำเร็จต้องสำเร็จนะครับต้องสำเร็จ เออคุณนานแต่ว่า เย้ครับได้แล้วได้แล้วมามามาเริ่มใส่ครับใจนะ อืม เงี้ย เป็นไงไงบ้างเป็นไงบ้างอ่ะ แล้วก็ ปีนลงโฉบไปเลย นะไม่รู้จะได้ไหม ถ้าไม่ได้เนี่ยผมโอ้ทำไงดี อ่ะอันนี้รอเลย นะตัวนี้ หนึ่งสองสาม อ้าว อ่ะ เจ็บนิดเดียว ช่างมันเจ็บนิดเดียวเฉยๆเอาละครับสวัสดีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขอปิดตัวลงครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาไฟมาไฟครับจังหวะนี้ มีคนมาไฟผมว่ะ เอาหายไปแล้ว จบเด้อ จบแล้วกันเด้อ